ความยิ่งใหญ่ของภูเขาไม่ได้อยู่บนยอดเขาแต่มันคือรากฐานของภูเขาที่ใหญ่กว่ายอดเขาตั้งหลายเท่าเรื่องราวของมนุษย์หินจากยุคน้ำแข็งที่จู่ๆก็โผล่มาในยุคปัจจุบันแบบโผล่มาดื้อๆทำให้มนุษย์หินดวงซวยคนนี้ต้องมึนงงกับสิ่งที่พบที่เจอแถมยังต้องมาใช้ชีวิตกับวัยรุ่นในยุคปัจจุบันแบบโคตรงงเรื่องราวมันก็เลยมั่วอีตัวและอีลุงตุงนางไปหมดเออมีแต่อะไรก็ไม่รู้แปลกๆและเรื่องราวความมึนของพ่อหนุ่มยุคหินที่ต้องมาผจญภัยในโลกสมัยใหม่จะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอมนุษย์หินแทรกรุ่น
ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อนซึ่งเป็นยุคน้ำแข็งที่มีแต่ความเหน็บหนาวแบบหนาวจนไส้กรอกหดแต่ถึงจะหนาวสักขนาดนี้มนุษย์ในยุคนี้ก็ยังอึดและใช้ชีวิตได้เฉยเลยเออขนาดเยี่ยวยังต้องเด็ดทิ้งไม่อึดจริงก็อยู่ไม่ได้แต่ในขณะที่มนุษย์กลุ่มนี้กำลังใช้ชีวิตกันอย่างเพลิดเพลินจู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวทำให้ถ้ำแห่งนี้ถล่มลงมาทับพวกเขาจนเป็นแต่แต่ซะอย่างนั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีผ่านไปหนังมันก็ตัดมาที่พ่อหนุ่มคนนี้ที่ไม่รู้อิโนอิเนว่าเมื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อนตรงบ้านของมันก็คือถ้ำที่ถล่มล่มจมในวันนั้นเออใครมันจะไปรู้วะมันมีชื่อว่าเดฟส่วนคนนี้คือเพื่อน love ของบักเดฟมันมีชื่อว่าสตอรี่เรียกสั้นๆว่าบักสโตนซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็อยู่ในรุ่นวัยเฮอร์มอยที่กำลังต้องการการยอมรับจากเพื่อนฝูงและก็อยากจะสแวกแกกับสาวๆเพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์แต่ก็ติดตรงที่ว่ามันทั้งคู่คือตัวเฉิมประจำโรงเรียนที่ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้หรือมาสุงสิงด้วยเลยสักนิดเดียวทำให้บักเดฟต้องเซ็งและปฏิญาณตนเอาไว้ว่ามันจะต้องเด่นต้องดังเพื่อที่เพื่อนสาวที่ชื่อโรบินจะได้หันมาสนใจและยอมสแวกแกกับมันสักทีเพราะบักเดฟแอบชอบน้องโรบินมาตั้งแต่อายุสองขวบเนื่องจากตอนนั้นเคยแก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันก็เลยจำรายละเอียดได้ไม่เคยลืมเออมันฝังอยู่ในสมองแต่อุปสรรคของบักเดฟมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ความเฉิมเพราะตอนนี้น้องโรบินมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแถมยังเป็นหนุ่มฮอตประจำโรงเรียนที่มีระดับเลเวลต่างกับบักเดฟราวฟ้ากับเหวมันมีชื่อว่าแมทเออยังไงกูก็ได้อาบน้ำกับน้องโรบินก่อนบักแมทละวะและในทุกๆวันบักเดฟก็จะใช้เวลาว่างไปกับการขุดสระว่ายน้ำเพราะมันอยากจะมีสระว่ายน้ำในบ้านก็เลยขุดเองมันซะเลยเออได้กำลังแถมไม่ต้องเสียตังค์จ้างใครแต่ในขณะที่กำลังขุดจู่ๆไอ้สองตัวนี้ก็มาเจอวัตถุประหลาดที่มีรูปทรงคล้ายกับถ้วยซึ่งมันก็คือชามข้าวของมนุษย์ยุคหินที่โดนถ้ำถล่มใส่ในวันนั้นบักสโตนที่เห็นชามใบนี้ก็เดาได้ถูกต้องว่ามันคือชามโบราณมันก็เลยกะว่าจะเอาไปล้างเผื่อว่าจะยังพอมีรายละเอียดที่บอกได้ว่าชามใบนี้มาจากยุคไหนแต่มันก็ยังไม่ทันได้ไปล้างจู่ๆแผ่นดินก็สั่นไหวจนทำให้ชามลอยละลิ้วมาใส่มือของบักเดฟแถมจู่ๆก็มีน้ำแข็งก้อนบักควายโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินทำให้สองตัวนี้ตกใจเพราะมันทั้งคู่เห็นอะไรบางอย่างอยู่ด้านในน้ำแข็งก้อนนี้แต่ก็ดูไม่ออกอยู่ดีว่ามันคืออะไร แต่ก็เหมือนเดิมนะครับบักสโตนก็เดาถูกว่ามันน่าจะเป็นมนุษย์ยุคหินที่ถูกสตาร์ฟอยู่ในน้ำแข็งแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าทำไมน้ำแข็งก้อนนี้ถึงยังไม่ละลายทั้งที่ปกติกูซื้อน้ำแข็งมาจากโรงน้ำแข็งกว่าจะขับรถกลับมาถึงบ้านมันก็ละลายไปแล้วครึ่งถุงเออซื้อสิบบาทเหลือกลับมาที่บ้านไม่ถึงห้าบาทละลายไวจริงๆนั่นแหละครับบักเดฟก็คิดว่าสิ่งที่อยู่ในน้ำแข็งก้อนบักควายจะทำให้มันกลายเป็นคนโด่งคนดังและก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของมันต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่นอนเออถ้าเป็นประเทศไทยขุดเจออะไรแบบนี้จะกลายเป็นสมบัติของชาติทันทีจากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็ยกน้ำแข็งก้อนบักควายมาแอบไว้ในโรงรถนั่นก็เพื่อจะทำให้มันละลายและเผยให้เห็นภายในว่ามันคืออะไรกันแน่แต่รอแล้วรอเล่าน้ำแข็งมันก็ไม่ยอมละลายไอ้สองตัวนี้ก็เลยเอาฮีตเตอร์มาจ่อแล้วก็ไปเรียนหนังสือเผื่อว่ากลับมาจากโรงเรียนน้ำแข็งก้อนบักควายจะละลายเสร็จพอดีเออไม่ไหวจะรอหลายชั่วโมงผ่านไปน้ำแข็งก้อนนี้ก็ละลายเพราะความร้อนจากฮีตเตอร์ที่พ่นใส่ทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละครับมนุษย์ยุคหินที่ถูกแช่ freeze ก็ยังไม่ตายและลุกขึ้นมาจากการหลับไหลหลังจากที่งีบมานานถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีเออแค่งีบแป๊บเดียวผ่านมา หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีแล้วเหรอแถมพ่อหนุ่มโบราณคนนี้ก็ยังมีความจำครั้งสุดท้ายว่ามันกำลังโดนถ้ำถล่มใส่เพราะหลังจากที่ถ้ำถล่มในวันนั้นมันก็เหมือนจะโดนสตาร์ฟทั้งร่างกายและความทรงจำทำให้พ่อหนุ่มคนนี้ต้องมึนงงสุดๆแต่มันก็ยังมึนแบบต่อเนื่องเพราะพอออกมาจากโรงรถมันก็มาเจอสิ่งต่างๆที่ไม่เคยเจอเคยเจอมาก่อนไม่ว่าจะเป็นน้องหมาคนส่งพัสดุรถกระบะรถเก็บขยะคันบักควายที่มาเก็บขยะพอดีทำให้พ่อหนุ่มคนนี้ตกใจมันก็เลยรีบเอาพลั่วมาต่อสู้กับรถขยะคันนี้ทันทีเอออย่านะกูเอาจริงจากนั้นพ่อหนุ่มยุคหินก็เข้ามาในบ้านของบักเดฟเพื่อจะสำรวจตามประสาของคนที่ไม่รู้อิโนอิเน่และในขณะที่กำลังเดินมั่วๆตีมันก็ดันมาเหยียบรีโมทและเปิดทีวีซะอย่างนั้นทำให้พ่อหนุ่มคนนี้ตกใจแต่ก็ตกใจแค่แป๊บเดียวเพราะในทีวีมันดันเป็นช่องเพลงมันๆพ่อหนุ่มจากยุคหินก็เลยเต้นด้วยความมันซะอย่างนั้นเออมันซะขนาดนี้ใครมันจะไปอดใจไหวเวลาต่อมาบักเดฟกับบักสโตนก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วมาเห็นว่าตอนนี้มนุษย์ยุคหินที่อยู่ในน้ำแข็งกำลังรื้อข้าวรื้อของในบ้านของบักเดฟไอ้สองตัวนี้เมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกมึนงงสับสนไม่ต่างอะไรกับพ่อหนุ่มยุคหินที่กำลังงงกับสิ่งที่เจอเหมือนกันบักเดฟก็เลยพยายามมาแนะนำตัวและแสดงท่าทีว่าเป็นมิตรเพื่อให้พ่อหนุ่มยุคหินไว้ใจถึงแม้ว่าการสื่อสารทางภาษาจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็ตามเพราะฟังไม่รู้เรื่องเออมึงพูดอะไรนี้แต่ในขณะที่กำลังเจรจาแบบมั่วๆจู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังทำให้พ่อหนุ่มยุคหินตกใจและอาละวาดทันทีเออก็เสียงโทรศัพท์มันน่ากลัวบักสโตนเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยเอาไฟแช็กมาจุดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและมันก็ได้ผลจริงๆเพราะพ่อหนุ่มยุคหินก็ชอบอกชอบใจกับไฟที่ออกมาจากไฟแช็กเพราะในยุคน้ำแข็งไฟเปรียบเสมือนกับเทพเจ้าที่สร้างความอบอุ่นและก็เป็นสิ่งที่หายากจุดก็ยากกว่าจะจุดได้แต่ละทีลำบากลำบนซะเหลือเกินเออแล้วมึงจุดได้ไงวะและจากเหตุการณ์การจุดไฟก็ทำให้พ่อหนุ่มยุคหินไว้ใจสองตัวนี้ขึ้นมาทันทีมันทั้งคู่ก็เลยอาศัยจังหวะนี้ในการจับพ่อหนุ่มยุคหินมาอาบน้ำอาบท่าแปรงฟงแปรงฟันแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อให้พ่อหนุ่มโบราณคนนี้ใช้ชีวิตในยุคนี้ได้เหมือนกับคนปกติทั่วไป จากนั้นบักเดฟก็พยายามแนะนำชื่อของตัวเองและก็ชื่อของบักสโตนให้กับพ่อหนุ่มคนนี้รู้จักแต่ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มคนนี้จะไม่มีชื่อเหมือนกับไอ้สองตัวนี้บักเดฟก็เลยตั้งชื่อให้กับพ่อหนุ่มคนนี้ว่าลิงเพราะถ้าไม่มีชื่อก็ไม่รู้จะเรียกกันว่ายังไงและในขณะที่กำลังคุยกันเด็กพ่อเด็กแม่และน้องสาวของบักเดฟก็กลับมาที่บ้านและก็มาเห็นว่าตอนนี้ข้าวของในบ้านโคตรจะเละเทะจากการรื้อค้นของบักลิงแต่บักเดฟก็บอกว่าที่บ้านต้องเละแบบนี้ก็เพราะมันพยายามทำกับข้าวให้กับพ่อและแม่กินแต่ทำรุนแรงไปหน่อยบ้านมันก็เลยเละเทะแบบนี้แม่งทำกับข้าวยังไงวะกูนึกว่ามึงทำสงครามจากนั้นบักเดฟก็แนะนำบักลิงให้กับทุกคนรู้จักและบอกว่าบักลิงคือนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จะมาอยู่บ้านนี้ชั่วคราวตามคำสั่งของโรงเรียนเพราะเมื่อเดือนที่แล้วแม่กับพ่อเป็นคนอนุญาตเองทำให้เด็กพ่อเด็กแม่ต้องงงเพราะจำไม่ได้ว่าอนุญาตไปตอนไหนเออแม่งโคตรมั่ววันต่อมาบักเดฟและบักสโตนก็พาบักลิงคนโบราณมาสมัครเรียนแบบสมัครมั่วๆตามข้อมูลมั่วๆที่สองตัวแสบกูขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพราะเจคนนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรและกรอกข้อมูลตามที่ไอ้สองตัวแสบบอกทำให้บักลิงคนโบราณกลายมาเป็นเด็กนักเรียน high school ซะอย่างนั้นเออเขาเรียกว่าเข้าถึงการศึกษาและในขณะที่ไอ้สามตัวนี้กำลังเดินไปที่ห้องเรียนจู่ๆบักลิงหน้าเหมินก็มองไปเห็นสาวคนหนึ่งที่เหมือนจะถูกสเปคของมันเป็นอย่างมากและก็ไม่รอช้าบักลิงมนุษย์โบราณก็พุ่งพรวดมาหาแม่สาวคนนี้ที่มีชื่อว่าเอลล่าทำให้น้องเอลล่าตกใจแต่ก็เหมือนจะชอบเพราะบักลิงมันหล่อเหลาและตรงสเปคของน้องเอลล่าพอดีเออโจโจมแบบนี้น้องเลยยังชอบแต่ถึงบักลิงหน้าเหมินจะอยากจับน้องเอลล่าสแวกแก๊กเพื่อขยายเผ่าพันธุ์แบบคนป่าคนเขาบักสโตนกับบักเดฟก็ไม่โอเคเพราะมันจะประเจิดประเจ้อเกินไปเออจะมาสแวกแก๊กโชว์ตรงนี้ไม่ได้จากนั้นบักสโตนก็รับหน้าที่ดูแลบักลิงเพราะวิชาที่โรงเรียนตรงกับบักสโตนพอดีแต่ก็นั่นแหละบักลิงมันก็เรียนไม่รู้เรื่องเพราะสื่อสารกับใครไม่ได้บักสโตนก็เลยพาบักลิงไปทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้รู้ว่าคนในสมัยนี้เขาทำอะไรกันบ้างทำให้บักลิงสนุกสนานและรู้สึกชอบการใช้ชีวิตของคนในสมัยนี้สุดๆเพราะในสมัยของมันมีแต่ความเหน็บหนาวและหากินโคตรจะยากเออขนาดขี้ยังหนาวดากไม่ต้องทำอะไรกันและชีวิตเวลาต่อมาไอ้สามตัวแสบก็มานั่งกินข้าวกับครอบครัวเหมือนกับทุกๆวันแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมเพราะบักลิงคนเถื่อนที่ยังไม่เคยนั่งกินอาหารกับมนุษย์ในสมัยนี้มาก่อนก็ทำอะไรบ้าๆบอๆแถมมันยังหันไปเห็นว่าตอนนี้เจ้าหมาน้ำเมินเอาชามข้าวของมันมาใช้ทำให้บักลิงทนไม่ไหวและพุ่งลงมาร่วมวงกับน้องหมาเฉยเลยแม่งคนอะไรไว้แย่งข้าวหมาแดกทำให้ทุกคนที่เห็นโคตรจะงงเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นใครลงไปแย่งข้าวหมาแดกแบบนี้เออมันมาจากไหนวะเวลาต่อมาไอ้สามตัวแสบก็พากันมาที่ลานสเก็ตเพื่อจะมาหาสาวๆและหาอะไรทำตามประสาของวัยรุ่นเห่อมอยแล้วก็เหมือนเดิมนะครับบักเดฟก็เข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับน้องโรบินทำให้บักแมทแฟนของน้องโรบินหงุดหงิดและลากบักเดฟไปกระทืบทันทีเออสมควรโดนกระทืบผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ดันไปจีบแฟนเขาบักลิงที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเข้ามาห้ามแต่มันก็ไม่รู้จักวิธีการต่อสู้ในแบบที่มนุษย์สมัยนี้ใช้ในการสู้กันเพราะในสมัยของมันมีแต่การล่าเพื่อหาของแดกเท่านั้นทำให้บักลิงโดนบักแมทซัดหน้าเต็มๆไปหนึ่งหมัดแต่บักลิงก็ไม่เป็นอะไรแถมยังยืนทำหน้ามึนใส่ทำให้ทุกคนต้องงงเพราะไม่คิดว่าบักลิงจะอึดได้ถึงขนาดนี้เออแม่งโคตรถึกซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้น้องโรบินไม่พอใจ ที่บักแมทแฟนสุดที่ love ใช้กำลังตัดสินปัญหาเธอก็เลยบอกเลิกบักแมททันทีอ้าวอะไรวะจากนั้นไอ้สองเพื่อนซี้ก็เปิดวิดีโอมวยปล้ำและศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงให้กับบักลิงได้ศึกษาเพื่อที่บักลิงหน้าเมินจะได้มีวิชาการต่อสู้และปกป้องตัวเองได้ทำให้บักลิงคนเถื่อนที่มีความแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมกลายเป็นสุดยอดนักต่อสู้ทั้งที่มันก็เพิ่งจะดูวิดีโอครั้งแรกแตกต่างกับบักเดฟที่ดูอะไรแบบนี้มาทั้งชีวิตแต่สู้อะไรใครไม่ได้เลยเออแม่งโคตรกากแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะหลังจากนั้นบักลิงก็เรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วแถมยังโดดเด่นและเก่งกว่าคนทั่วไปหลายเท่าทำให้บักลิงกลายเป็นหนุ่มฮอตและเป็นที่สนใจของนักเรียนทุกคนแตกต่างกับไปสองเพื่อนซี้ที่ยังย่ำอยู่กับที่และไม่มีพัฒนาการอะไรเลยสักอย่างเพราะมีความโง่เป็นทุนเดิมเออเขาเรียกว่าขุนไม่ขึ้นเวลาต่อมาเหล่านักเรียนทั้งหลายก็พากันมาที่พิพิธภัณฑ์เพื่อทัศนศึกษาแต่การมาที่นี่มันก็ทำให้บักลิงมาเห็นกระดูกสัตว์ต่างๆแล้วก็มาเห็นรูปปั้นจำลองของเหล่าผู้คนที่อยู่ในยุคน้ำแข็งซึ่งเป็นยุคที่มันเกิดและเติบโตมาทำให้บักลิงที่ไม่ได้เป็นคนโง่รู้ความจริงแล้วว่าลูกและเมียของมันตายห่าไปนานแล้วเออผ่านมาตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีใครมันจะไปอยู่รอทำให้บักลิงเสียอกเสียใจและรู้สึกรับบ่ได้แต่การเสียใจของบักลิงมันก็ทำให้บักแมทเริ่มจะสงสัยว่าบักลิงหน้ามึนคนนี้เป็นใครกันนี่เออคนบ้าอะไรวะเสียใจให้กับรูปปั้นเวลาต่อมาบักลิงหน้าเมินก็ดันอยากจะขับรถเพราะเล่นเกมขับรถมากเกินไปมันก็เลยกระโดดขึ้นมาบนรถคันนี้ซึ่งเป็นรถที่เอาไว้ใช้ในการสอนขับรถแถมตอนนี้น้องโรบินก็ดันนั่งอยู่ในรถคันนี้พอดีแต่บักลิงก็ไม่สนและแว้นรถคันนี้เหมือนกับในวิดีโอเกมทันทีไอ้สองเพื่อนซีที่เห็นแบบนั้นก็เลยกระโดดขึ้นมาบนรถเพื่อจะหยุดบักลิงหน้าเมินแต่บักลิงก็ไม่ฟังใครทั้งนั้นแถมยังขับรถคันนี้ด้วยท่าแปลกประหลาดพิสดารทำให้ผู้คนพากันแตกตื่นเพราะยังไม่เคยเห็นใครขับรถตะแคงข้างแบบนี้มาก่อนเออขับแบบธรรมดาโลกไม่จำเวลาต่อมาไอ้สามตัวแสบกับน้องโรบินก็พากันมาโกงที่บาร์ตามประสาของวัยรุ่นเฮอร์มอยแต่ก็เพลิดเพลินกันได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆตำรวจก็โผล่มาทำให้บักเดฟและบักลิงโดนตำรวจรวบในข้อหาเป็นเยาวชนแต่ดันมามั่วสุมในร้านน้ำเก๊กฮวยส่วนบักสโตนกับน้องโรบินหลับรอดจากเหตุการณ์นี้หลายชั่วโมงผ่านไปบักเดฟก็ใช้โทรศัพท์ในโรงพักโทรมาหาน้องโรบินเพื่อจะชวนน้องโรบินไปงานพร้อมด้วยกันทั้งที่ความเป็นจริงมันน่าจะโทรไปขอความช่วยเหลือจากเด็ดพ่อเด็ดแม่แต่ดันโทรมาหาสาวซะอย่างนั้นแต่ถึงจะทุ่มเทซะขนาดนี้น้องโรบินก็ไม่ได้ตอบตกลงแถมยังบอกอีกว่าเธออยากจะไปงานพร้อมกับบักลิงเพราะบักลิงมันเฟี้ยวฟ้าวและหล่อ handsome กว่ามึงตั้งเยอะอ้าวอะไรวะทำให้บักเดฟหงุดหงิดมันก็เลยตัดสินใจพาบักลิงมาปล่อยอย่างกับหมูกับหมาเพราะเป็นเสี้ยนหนามความรักทั้งที่บักลิงหน้าเมินมันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเออกูผิดอะไรนี่บักสโตนที่มาเห็นก็ไม่ยอมไม่ยอมที่จะให้บักลิงเพื่อน love ต้องมาโดนทิ้งขว้างแบบนี้มันก็เลยด่าบักเดฟเป็นชุดเป็นชุดว่ามึงน่ะเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ยอมทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงเพียงเพราะหอยแค่อันเดียวเออมึงก็ติดหอยเกินแต่การทะเลาะกันของสองตัวนี้ก็ทำให้บักลิงรู้สึกไม่ดีมันก็เลยรีบเข้ามาแยกพร้อมกับพูดคำว่าครอบครัวเพราะบักลิงคิดว่าเพื่อนทั้งสองคนคือครอบครัวของมันไปแล้วทำให้บักเดฟคิดได้และขอโทษเพื่อนทั้งสองพร้อมกับบอกว่าต่อไปนี้กูจะติดหอยให้น้อยลงเพราะมึงสองตัวสำคัญกว่าเออแต่ถึงยังไงกูก็อยากจะสแวกแก๊กอยู่ดีแม่งโคตรจะหมกมุ่น เวลาต่อมาบักเดฟก็ส่งให้บักลิงไปงานพร้อมกับน้องโรบินส่วนมันกับบักสโตนจะอยู่บ้านเพราะบักเดฟยังติดโทษทันบนที่ตำรวจได้คาดโทษเอาไว้ทั้งที่บักลิงหน้าเมินก็ติดทันบนเหมือนกันแต่มันก็ไม่รู้เรื่องเออติดอะไรก็ไม่รู้เพราะกูมึนอย่างเดียวในขณะเดียวกันที่บักแมทที่ตอนนี้ก็แอบมาที่ห้องของบักเดฟเพื่อจะมาหาหลักฐานเกี่ยวกับบักลิงว่ามันเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงทำตัวแปลกๆซึ่งมันก็ทำให้บักแมทมาเจอกับรูปน้ำแข็งก้อนบักควายแล้วก็รูปของบักลิงที่บ่งชี้ว่าบักลิงหน้ามึนคือมนุษย์ยุคหินและก็เป็นคนโกหกหลอกลวงเหมือนกับแก๊งมิจฉาชีพเออขนาดมนุษย์ยุคหินยังหลอกลวงต้มตุ๋นอยู่ยากจริงๆเลยแถวนี้และก็ไม่รอช้าบักแมทหน้าหนาก็รีบเอาเรื่องที่รู้ที่เห็นมาแถลงให้กับเหล่า my friend ทุกคนฟังว่าบักลิงหน้าเมินน่ะมันคือมนุษย์ยุคหินที่หลุดออกมาจากน้ำแข็งก้อนบักควายแต่การพูดแบบนี้มันก็ทำให้ทุกคนต้องหัวเราะกากแถมยังทำให้บักแมทต้องขายขี้หน้าขี้ตามากกว่าเดิมอ้าวอะไรวะแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะบักลิงก็เหมือนจะยังแค้นที่โดนบักแมทซัดหน้าในวันนั้นมันก็เลยใช้ท่ามวยปล้ำที่จดจำมาจากการดูด้วยการจับบักแมทขึ้นมาหมุนติ้ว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 แล้วก็โยนมันลงไปในเค้กทำให้บักแมทหน้าเหมือนต้องเละเทะและมีสภาพที่ทุเรศทุรังแบบนี้เออสมน้ำหน้าจากนั้นเราวัยรุ่นเหอมอยทุกคนก็พาสนุกสนานกับงานปาร์ตี้ส่วนน้องโรบินหลายใจที่ยิงกับบักเดฟมาทั้งเรื่องก็ดันหน้ามืดตามัวมาคบกับบักเดฟที่เธอก็ไม่เคยคิดจะชอบทำให้บักเดฟหน้าเมินได้สแวกแก๊กกับน้องโรบินซะอย่างนั้นเออถ้าสแวกแก๊กเสร็จแล้วจะทิ้งจะขว้างกูก็ไม่ว่าอะไรเพราะพอใจแล้วแล้วก็มาเดิมนะครับไอ้สองตัวนี้ก็ได้เป็นพระเอกกับนางเอกเพราะสแวกแก๊กกันตามคอนเซปต์แต่ก่อนที่หนังจะจบจู่ๆแผ่นดินก็ไหวแล้วก็เหมือนจะมีรอยเท้าแปลกๆในบ้านของบักเดฟซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะมันคือเมียของบักลิงที่ยังไม่ตายและก็เพิ่งจะหลุดออกมาจากน้ำแข็งเหมือนกับบักลิงนั่นแหละทำให้บักลิงดีอกดีใจที่จะได้สแวกแก๊กแบบตายอดตายอยากกับคุณเมียคนเดิมอีกครั้งนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ก็สแวกแก๊กกันแบบตาเหลือกตาปลิ้นเพราะที่ข้ามเวลามาก็เพื่อการขยายเผ่าพันธุ์และก็การสแวกแก๊กล้วนๆตอนจบมีพระเอกนางเอกสองคู่แค่นี้กูก็พอใจแล้วแล้วเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ